สวัสดีครับ ตอนนี้ประมาณ5 โมงนะครับ เมื่อคืนฝนตกนิดหน่อยครับ ก็เลยกะมาลองตีปลาช่อนดูครับ เพราะตอนนี้หมายปลาช่อนหายากมากครับ น้ำแห้งหมดเลยครับ แต่ลองไปตีข้างล่างนู่นนะครับ มองไปไกลๆนั่นนะครับ มันจะเป็นป่าพรุข้างหลังบ้านนะครับ ออกไปไหนไม่ได้ครับ เลยหาหมายหลังบ้านนี่แหละครับ แต่จะเป็นหมายรกหน่อยนะครับ จะมีพวกต้นจูดครับ แล้วก็อีกหมายหนึ่งก็จะเป็นบึงบัวครับ มีบัวขึ้นอยู่เยอะมากครับ วันนี้ก็เลยว่าเหยื่อที่ใช้ต้องเป็นนี่ครับ เหยื่ออมตะนิรันดร์กาล เอาอย่าแกว่งอย่าแกว่ง กบยางครับ ใช้กบยางคงจะต้องใช้ทุกหมายครับ เพราะว่ามันมีแต่หมายรกๆทั้งนั้นเลยครับ ไปครับ ไปดูกันว่า ปลาช่อนหมายน้ำแห้งวันนี้เราจะมีผลงานไหมครับ หมายแรกรกเอาการอยู่ครับ เดี๋ยวลองบุกไปดูก่อนครับ ไปได้ไหมครับ ไปไม่ได้ก็ต้องถอยครับ รกเด้อ อุ้ย อุ้ยหล่อมด้วยครับ อุ้ย ได้ไหมเนี่ย ลอมครับ โอ้ เสียงเดียวอ่ะ ไปได้ไหมวะ ลองดูครับ ลองดู มันตรงนี้แหละ เห็นหมายไหมครับ รกมากครับ เปลี่ยนนะครับเหยื่อตัวนี้ติดครับ เปลี่ยนเหยื่อเป็นกบยางเพนกวินยางนู๋นุ้ยนะครับเหยื่อตัวเมื่อกี้ตีแล้วติดครับ มาแล้วครับ เอาจนได้ครับ ปลาช่อนน้ำแห้งนะครับตัวแรกครับไซส์สวยเลยครับ เมื่อกี้ขยับอยู่นะครับผมตีย้ำๆมาแล้วครับ เต็มปากเลยครับ เพนกวินยางนู๋นุ้ยนะครับนี่ครับ อุ้ย ไซส์สวยครับแต้มแรกครับ ปลาช่อนหมายน้ำแห้งนะครับปล่อยครับตัวนี้ครับแต้มแรกปล่อยแล้วครับ ปล่อยครับ วันนี้ไม่ได้เอา gripper กับครีมมานะครับ ได้เลือดเลยครับฟันคมมากครับบีบเลือดออกให้หมดนะครับเชื้อโรคมันจะได้ออกนี่ครับ ไปแล้วครับ1แต้มครับ